ครับ สวัสดีครับผม
ว่าจังได โมนา
โอ้ย
เฮ้ยอายก็รอเนาะ
ได้
เห็นมา
ไอ้ก็ลอกแค่แล้ววะ
อายก็รอเนาะ
วันนี้รับภารกิจไปไหนครับเนี่ย
บิ๊กซี
บิ๊กซีไหน
บางประกอบ
โอ้วันนี้รับภารกิจเร่งด่วนอีกครับบิ๊กซีบางปะกรอก วันนี้เราอยู่เส้นถนนสุขุมวิทนะครับ
กาญจนาบอก
เอาเหรอ
งานก็ดี
เอาดิสุขุมวิทก็เป็นสุขุมวิทเหรอ
วงแหวนกาญจนานี่
วงแหวนกาญจนาวันนี้โอ้ ขอโทษทีครับที่ลำผิดเลย นะครับคือเก่าอย่างชีวิตหลังพวงมาลัย ไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ถึง กระเบื้องเช่นเดิมเช่นเคย ง่ายง่ายง่ายเราไม่เล่นเราเล่นแต่งานหนัก เห็นปะ นะ
แมน
เห็นปะ
แมน
เออแมน
งานเบาๆไม่อยากเก็ตเงือบอก
ไม่เหงื่อไม่ออกไม่ได้ตังค์ครับ โอ้เล่นหลายได้หน่อยเล่นแค่60นึง
ใช่80โดนมันเลย
ขนาดนี้
ขนาดนี้
เราได้เปลี่ยนเส้นทางวิ่ง ทุกวันเราวิ่งแต่ถนนเดิมๆมาเปลี่ยนทิศทางวิ่งดูก่อนเปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนวิว มาถนน ภูมิพลสะพานภูมิพลครับ นี่ เหลืองอาราม เอาคือเงียบว่ะ
นะ
คือเงียบว่ะ
อ้าว
ฝากกูบอกน้ำเน่
กำลัง ใช้จิต มึง ตอนนี้จะไปถนนสุขสวัสดิ์แล้ว
มาดูครับมาดูสะพานข้ามแม่น้ำ
เบิ่งแม่น้ำเด้อพี่น้องพี่น้อง
นี่ ดูเรือกำลังแล่น
โอ้พญานาคคุณโบ
อันนี้วัดอะไรนะเสียเนี่ย อันนี้วัดอะไรนะ
จับ
วัดบางแวก
ใช่เหรอ
ใช่บางหัวเสือเอ้ย เกี่ยววะ
ติดกันเลยสองวัด
ดูครับเรือกำลังแล่น แล่นหันซะด้วย
อันนี้
เล่นหัน
อันนี้ครับ
อันนี้โป๊ะข้าม
โป๊ะข้ามแม่น้ำนี่ครับโป๊ะข้ามแม่น้ำ
ขับไป
สวย
ขับไปใกล้ๆแล้วครับ
โอ้โหวิว100 ล้าน
โอ้ย
ดูครับเรือกำลังวิ่งเลย
วิ่งกันเลยฮะ
เทียบท่าแล้ว
เฮ้ยมัน บ่พันคายเขาหรอวะ
อ๋อคายครับผม
ผ่านภูมิพล2ครับ
เต็มเลย กั้นอยู่นะ
ขาดมันแล้วคายมันเหลือแล้วมันเล่นอ่ะ
ดูวิวสูง
อันนี้วัดอะไรเดี๋ยวฝั่งเนี้ย
บนถนน ผ่านภูมิพลนะฮะเนี่ยบนถนน เรือกำลังแล่นเลย
นี่ เบิ่งสะพานพระรามเก้าที่ปูนนะ
เป็น
สะพานพระรามเก้า
ใช่สะพานใช่สะพาน
นู่น สะพานพระราม 9ครับอยู่ตรงนู้นอยู่ตรงหน้าครับอันนี้เป็น สะพานภูมิพล 2ครับนี่
ภูมิพลหนึ่งนี่ภูมิพลสองขึ้นอยู่นี่
ไปแล้วนู่น วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศวิ่งมาดูนะครับนี่เปลี่ยนบรรยากาศกันดู สวยสวยบ้านเมืองเรานี่ครับเมืองไทยของเราสวยงาม
เดี๋ยว สวยที่สุด สวยไหม
ชีวิตหลังพวงมาลัยเราได้เห็นทุกอย่าง
ไม่เห็นอย่างเดียวคือ
<laughs> ใกล้จะถึงจุดหมายปลายทางแล้ว ไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อน นั่งตากแอร์เย็นๆในรถ
เนี่ย
อันนี้มันก็ยังไม่ได้ทำ
อันนี้บิ๊กซีไอ้
อันนี้พระประแดง
ประแดง
เออ
บิ๊กซีพระประแดง
สนามเสีย
นู่น
ไม่ใช่
เราอยู่พุ่นอ่ะ
นู่นนี่
ป้ายพุ่น
ไปอยู่ฝั่งนู่น
เห็นป้ายพุ่นอ่ะ
เออเห็นป้าย
เดี๋ยวจะถึงจุดหมายแล้ว อีกสักหน่อยเราจะถ่ายทำให้ดูนะฮะ
ทะเบียนเขาเด้
อ้าว อะไรเนี่ยเขาเขียนว่าอะไรเนี่ย
ใครรู้ตัวว่าหับน้อย
โอ้ย
แซงไปก่อน
ใครหำน้อยแซงไปก่อนว้าย
กูบ่แซงกูบ่แซงกูบ่แซง
บ่แซงแล้วแบบนี้
แซงบ่ได้แล้วครับมาลอยเราแซงอยู่น่ะ
เอ้ยเงินไหล สี่ก็มีเนาะเจ้าเนาะ ปล่อยไปแซงแล้ว
แสง
<laughs> เนี่ยแซงเขาอยู่ดิ เงินไหลเว้ย
หาหมุนได้ก็ให้เขาไปด้วย แล้ว
ไปไหนไหนเขาก็ทำถนน อันนี้ทางรถไฟใช่ไหมเทียน
แดดดีกว่า ไฟฟ้า
รถไฟฟ้า จากไหนไปไหนตรงนี้
จากวงเวียนใหญ่ไปแล้ว
จากสถานี
วงเวียนนี่
กรุงเทพอภิวัฒน์
เขาบางซื่อไหมหรือยังไง
วงเวียนใหญ่มานี่มาพระประแดง มันสีอย่างวะสีเนี่ย
มันสร้างต่อมาจากบางโพ
สีม่วงวะเส้นเนี่ย
บางโพบ่
เออมันเชื่อมกับฝั่งนู่นเด็ที่ทาง
สีม่วงกับสีไหนวะ
ที่เราไปตรงบิ๊กซีอย่างเนี้ยแถวนั้นนะ เชื่อมมา
ดาวคะนอง
บางโพเนี่ย
อืม นั่น
ไฟเส้นเนี่ย
แจ้งวัฒนะดินแดง
เชื่อมมาจากบางโพอ่ะ
มาแล้วไปจักเชือดเนี่ย
มาจากบางโพแล้วก็แล่นผ่านหนาวังแล่นโรงพยาบาลเนี่ยตรงนั้น วชิระ แล่นเข้ามา บางลำพูเวีย
โอเส้นนั่นบ่
บางลำพูแล้วก็แล่นออกมาตรงไอ้วรจักร
อืม ไฟฟ้า
แม่น
จะทำเร็วนั่นน่ะเนาะ
ถึงแล้วบิ๊กซีบางปลากอพอดี ตำรวจไฟฟ้ายาวเพียบเลย ทุกวันนี
เงือดหลาย
้ ไปไหนสัญจรไปไหนสะดวกสบาย
เอามาต่อกันต่อกันต่อกัน เซ็ต
กลางก็เป็นห้องน้ำ
นานๆมาทีหลงเลย ไม่รู้เส้นไหนเป็นเส้นไหน
ทำเหมือนทางด่วนเลยอันนี้วิ่งบนรางเนาะ
แม่น
บ่ได้
บ่ได้ขี้บ่คือแล้ว
ครอบ
แล้วเราก็มาถึงจุดหมายปลายทางบิ๊กซี
อ้อมไป
หาทางเที่ยวหาทางเข้าก่อน
ทางเข้าทางของหนูนี่ไหม
อือหือ
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว สู้แวบสู้แวบ
ใหญ่มันหน่อยเดี๋ยว
แล้วก็เราวนไปด้านหลังคือบิ๊กซีนะฮะเซ็นเตอร์มาท่าน
เออ
หาที่จอดก่อน เอาเร็วเร็วเร็ว
ครับจังได้
อย่าลีลา
อีกาเอาไปเลย
เสร็จไปแล้วครับเลทหนึ่ง
24เองอ่ะนะ
นี่ครับ หนึ่งเลทใหญ่ลงไปแล้ว
หายใจเบาๆหน่อยอย่าให้เสียงดังนี่หายใจอ่ะ
หายใจไม่มีแรงมันไม่ทำงานไม่สะดวก
ว่าให้ชัดๆหน่อยว่าให้ทองหน่อย
นะ มันท่องไม่ได้ครับมันท่องไม่ได้
ว่าก็ไม่ทอง
นี่ครับ
ว่าให้มันทองให้ถึก
แล้วภารกิจกล่องละ20 กิโล250 กล่อง
เห็นบ่
ใช่ปะ
เอาว่าให้ทองหน่อย ว่าก็บ่ทองนะ เอาก็บ่ทอง
แต่ซ้ำนั้นรู้ว่ากล่องละ20อ่ะ
เออ
200 กล่องอ่ะ
บ่ทองบ่ถึก หาตันอ่ะ ถึงวะ
นี่ครับเป็นกล่องน้อยๆมาที่นักขนาดเลย20
นี่
กิโลด้วยนะ เอานี่ ดูโฉมหน้าผู้ยกนะฮะ หน้าแดงแต่แรงไม่ออกปูน
เอา
โอ้ย เรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยครับ ยูทูบเบอร์หมดเรียบร้อย
200 กล่อง อะไรหมดนะแรงหมดนะ
เรียบหมดหันใจก่อนหันใจดีก่อนทำใจดีๆแล้วถึงพูด เอาดีๆ
200 กล่อง กล่องละ20 กิโล โอ้ยหายใจไม่ถ่องวะเนี่ย
ฮะ
หายใจไม่ถ่อง
นี่ไม่จอง เฮียถุงเลยเรียกปิดรถ
โอ้ย
อุ้ย
หายใจได้ก่อนเถอะ
เอานี่ทับไว้
เรียบร้อยครับพี่น้องเอ้ย
สองกล่อง
วันนี้ก็เก็บเคลียร์ของ
เคลียร์ของเรียบร้อย
บนรถพร้อมกลับบ้าน เสร็จเรียบร้อยครับ
เอาเรื่อง
เด็ดข้างเด็ดเนี่ย
พักเงือบเลยนะ
โอ้ยมันเพิ่ง11
ครับเสร็จ
โมงดิ
ภารกิจเรียบร้อยครับดูดิ
ก็
กลับบ้านได้
เป็นอันที่ได้เงือทุกคนนะครับ
เออ
สำหรับ FC ทุกคน
เป็นไงครับสัมภาษณ์หน่อยครับงานวันนี้เป็นไงบ้างครับ
ชิวๆ
ชิวๆ
ครับ
ได้เหงื่อไหม
นิดหน่อย
นิดหน่อย เหงื่อให้เหงื่อหำย้อยไหม
ย้อยหน่อยนึง
ย้อยหน่อยนึง
เออย้อยปลาหลายดอก
โอเค ถ้าแสดงว่าถ้าไม่ย้อยนี่คือไม่ได้เงินใช่ไหม
ไม่ได้เงินไม่ได้เงิน
โอเค
นะ
มาครับตอนนี้รับภารกิจเสร็จเรียบร้อย
FC ก็เลยจะให้ไปส่งอะไรที่บ้านครับติดต่อมาได้นะบอกอะ
บ้านกลับบ้านครับกลับบ้านเรียบร้อยแล้วครับหนึ่งเที่ยว
เฮ้เฮ้
เที่ยวสอง ไม่รู้จะไปไหน อาบน้ำนอนตากแอร์ที่นี่
โอ้นะ
ดูเลยโอ้โหฝรั่งเดิน
มี
เฮ้ย ไอ้นี่สอบกันแหม่
ครับ
ทาอยู่นะคุณ
เห็นฝรั่งนี่เงียนเลย